นี่คือเตาเผาถ่านที่ทำจากท่อน้ำนะครับ สุดยอด ท่อระบายน้ำอ่ะเคล็ดลับครับไม่ใช่เคล็ดลับเลยวิธีการเขานั่นแหละข้างหน้านี่ต้องเหลือรูไว้นิดนึงด้วยนะครับอย่าปิดหมดนะครับ สวัสดีครับ KCTV คนทุนน้อยทำเกษตรครับ บ่เป็นหน่อยธรรมดาเด้ครับน้อยหน่อยทำไม โอ้ยผมจะไม่เลี้ยตนศาสตร์เจ้าของครับแต่ว่าว่าเป็นประเด็นครับ ประเด็นของมือนี้ก็คือ ผมสิพามา หูจักวิธีเผาถ่าน มานำเสนอวิธีเผาถ่าน โดยอาศัยหลักการของถังสองร้อยลิตรครับ มือนี้ เฮาสิมาเบิ่งส่วนประกอบครับวิดีโอนี้ครับเฮาสิมาเบิ่งส่วนประกอบแต่ผมจะอาจจะแบ่งเป็นหลายๆตอนก็ได้ แต่มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งส่วนประกอบครับว่าส่วนประกอบของ การเผาถ่านแบบถังสองร้อยลิตรเป็นจังไดคือเขามีสิทธิ์เขาสิมีสุด สุดที่สำเร็จอยู่แล้วนะครับเขาสิเฮ็ดไว้แต่ว่าราคาก็สิประมาณพันพันกว่าๆขึ้นพุ่นละ ผมก็เลยว่าโอ้ยเฮามัน จังซั่นจังซี่ดอกเทิงหาซื้อยากพร้อมครับเขาเจ้าก็ขายแพงพร้อมก็เฮาก็ลองมาประยุกต์ใส่เบิ่งช่วงนั้นผมไปอบรมครับอบรมอยู่ศูนย์เพิ่นนั่นล่ะก็เรียนรู้วิธีเผาถ่านมาเนาะเดี๋ยวผมมาเบิ่งส่วนประกอบครับนะอันดับแรกก็คือนี่ครับ ไอ้ตัวนี้ ถังเอ้ยบ่แม่นถังท่อน้ำครับท่อท่อระบายน้ำนะนี่ท่อระบายน้ำที่ที่เขาเจ้าใส่น้ำหนทางไหมครับอันนี้ผมไปซื้อมาครับนี่สามร้อยห้าสิบบาทครับนี่เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ก็เรียกว่าท่อหกสิบเส้นครับตรงนี้นี่ท่อหกสิบเส้นแล้วก็อันที่สองครับคือฝาปิดทางหลังมันฝาปิดทางหลังมันนี่ผมไปซื้อมาอยู่ร้านอัน ขายอันวัสดุก่อสร้างนะครับให้ให้มันจะมีท่อหมองหู้จังซี่ครับนี่ย่ามไปก็ให้เขาสั่งให้เขาเฮ็ดให้ครับ เขาจะขายท่อละแปดไอ้แผ่นละไอ้ฝาละแปดสิบบาทครับนี่อีกฝั่งทางหนึ่งครับฝั่งทางหนึ่งนี่ เฮาสิ ก็ซื้อมาแปดสิบบาทคือกันเฮาก็สิเฮ็ดเป็นจังซี่ครับนี่หมองนี้เอาไว้ถ้าเป็นอิฐบล็อกหมองอิฐบล็อกใส่ครับอันนี้สั่งเฮ็ดที่พิเศษด้วยครับนี่ เอ่อก็บ่พิเศษไปเลยนะครับก็สั่งให้เขาเจ้าเฮ็ดอันเฮ็ดให้นะตอนที่เขาเจ้าเฮ็ดนะครับ เฮาก็ไปบอกเขาว่าเฮ็ดจังซี่จังซี่เฮ็ดบากจังซี่ให้ผมเด้อครับเด้อเฮ็ดฮู้จังซี่ผมเด้อครับเด้อนี่ผมก็บอกว่าล่ะครับ มานี่อันที่ต่อมาครับอุปกรณ์ต่อมาก็คือ นี่ครับนี่ ท่อเหล็ก ท่อเหล็กเอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่หมองนี้ครับนี่นี่ ใส่หมองทางนี้แต่ว่ามันจะอยู่ทางนอกครับ มันจะต่อทางนอกแล้วมันจะแสดงที่ในวิดีโอที่สองให้เบิ่งอันที่ต่อไปก็คือนี่ครับนี่ท่อเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ ธรรมดาตอนที่ผมไปอบรมเนี่ยเขาเจ้าใส่ท่อเหล็กได้ครับโอ้ยบ่แม่นเขาเจ้าใส่ท่อไม้ไผ่แต่ว่าท่อไม้ไผ่บ้านผมมันหายากผมก็เลยลองเอาท่อเหล็กมาใส่เบิ่งครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวสิเป็นยังไงก็สิส้มในในในวิดีโอต่อไปนั่นแหละครับ อ่าสำหรับวิดีโอนี้ครับผมมาแนะนำวิธี วิธี อ่าบ่แม่นนำแนะนำวิธีมาแนะนำส่วนประกอบของการเผาถ่านโดยใช้หลักการของถังสองร้อยลิตรไหมครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปครับ จังมาเบิ่งวิธีเผาถ่านครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ KCTV กับคนทุนหน่อยเฮ็ดเกษตรครับ